ครับผมก็จะขอตอบความคิดเห็นของคุณพีรวิชญ์นะครับที่ถามมาว่า หัวข้อข่าวที่เปรียบเทียบคืออะไรแล้วก็เทียบกับข่าวอะไรนะครับในกรณีที่ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับไปถามนายลาเกสศักดิ์เสนานะครับว่า ประเทศไทยเนี่ย จำกัดสิทธิของเขามากเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับคุณพีรวิชญ์ครับ คือนักโทษเนี่ยก็คือนักโทษนะครับ แล้วก็คุณลาเกสเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจระบบการธนาคารของประเทศไทยเนี่ยล้มนะครับ เป็นยิ่งกว่าอาชญากรรมที่ฆ่าคนตายซะอีกนะครับเพราะว่าระบบธนาคารในประเทศไทยเนี่ย ถ้าหากว่าคุณคอร์รัปชันกันเนี่ยหรือว่าคุณฉ้อฉลยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์เนี่ยเอาเงินออกไปเนี่ยโดยที่ประชาชนก็ยังไปฝากแบงก์แบงก์นี้อยู่เนี่ย แล้วเมื่อวันหนึ่งเนี่ยความมันแตกขึ้นมาประชาชนไม่ได้เงินคืน แล้วก็มันเยอะนะครับเพราะว่า เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็คนแบบนี้ มันสมควรไหมที่นายกอภิสิทธิ์ผู้นำประเทศไทย จะไปถามเขาว่าประเทศไทยจำกัดสิทธิของเขาเกินไปหรือเปล่าในขณะที่คนในประเทศคุณค่อนข้างมากและส่วนใหญ่ ถูกตำรวจซ้อม ถูกอุ้มฆ่าโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ สามจังหวัดภาคใต้นี่เห็นได้ชัดเลย นี่แหละครับผมถึงได้ตั้งข้อสังเกตว่าคุณยกย่องอาชญากรรม ขออภัยครับอาชญากรทางเศรษฐกิจคนนี้มากเกินไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลสำคัญที่สามารถจะสืบ เสาะแสวงหา เอานักการเมืองหรือว่ากลุ่มคนที่ รู้เห็นเป็นใจให้กับนายลาเกสมาลงโทษได้แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของสิทธิ ของโจรเนี่ย ทำผิดก็ต้องรับผิดไม่มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ครับ